เมื่อมรสุมรอยแรงรอยราท้องฟ้าสดใส เมื่อคืนที่มืดมนเลยผ่านไปใจต้องการขอแค่
ก็จะลงกันมาไล่อ่ะ ให้ว่านั่งรอจนท้องกิ่วท้องกิ่ว
แหมสร้อยเส้นใหญ่กว่าของม้าอีกนี่ขนาดมาอยู่แค่วันเดียวเองนะยังได้ขนาดนี้ต่อไปก็คง
พอเลยอะรัก อีเป็นเมียเจ้าของอู่จะให้น้อยหน้าคนอื่นได้ไงวะ
อีคงอ่องให้อาติซื้อน่องซื้อนี่ให้อาซี
อามากูซื้อให้อีเอง
มาแล้วจ้ะมา ให้จ่ายไปช่าง
อาเกียว
จ๋ามา
ลือทำอะไรของลือเนี่ย
ฉันทำเองจะม้า
ไอ้ย่ามีแต่กับข้าวไทยทั้งนั้นเลยใครเขากินแกงส้มแต่เช้ากันล่ะ
รัก นี่ มาลองชิมดูก่อนนะ
ฉันทำรสชาติกลางๆนะจ๊ะไม่เผ็ดมาก
มา
โอ้ย ว่าจะเจ๊เข้าไปแล้วยังไงอะมันเพ่งเพ่งเพ่งเนี่ย ไม่ไหวอ่ะไม่ไหวอ่ะว่ะ
น้ำจะมา
ว่าไม่จะนำเจงว่าจะเตะ
อาม่า
น้ำชาร้อนๆจันมาจ๋า จ้ะแม่
ขอโทษค่ะ
ทำอะไรเสียของอ่ะลูกชักมาไม่แหลกจะบ่ล่อ ไอ้แก้ว
จ๋ามา
ลูกไปทำกับข้าวใหม่มาเลยเอาอันนี้ทางหมกไปทิ้ง
ไม่ต้องเดี๋ยวอัวกินเอง อร่อยอ่ะ โอ้ยเฮียชอบเลยอ่ะ
ตั้งไว้
อะไรวะ เฮ้ยอะไรของมึงไอ้รัก
เฮีย อามาพูดว่าอะไรเหรอ
ไม่มีอะไรหรอกจัน กินข้าวกัน
เมื่อมรสุมรอยแรงรอยราท้องฟ้าสดใส เมื่อคืนที่มืดมนเลยผ่านไปใจต้องการขอแค่เช้าของวัน